โอ้ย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 
ตัดสินแล้วนะเนี่ยตัดสินแล้วนะ
นี่นี่กลมกลม
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำไม่สุภาพ เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หากไม่ถูกใจพ่อแม่ก็สอนให้ลูกตัวเองพูดเพราะแทนไม่ใช่ความรับผิดชอบของพวกเรา และหลังจากนี้เชิญพบกับคลิปของเจริญบอล
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพบกับเรา วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมกันแต่ว่าวันนี้เรามีน้องชายสุดหล่อของเราเหมือนเดิมน้องกาฟิวจากช่อง
เวิร์คพอย
ไอ้เวิร์คพอยต์ช่องเป็นเด็ก Channel นะวันนี้น้องฟิวจะมาเพิ่มสีสันให้เราวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม
ไอ้ฟิว
ป๊อปคอร์นจ๋าหนีข้าทำไม เราจะใส่ป๊อปคอร์นลงไปนะใส่เนยใส่น้ำมันแล้วทีนี้เราก็จะให้แก้วคนละใบรับป๊อปคอร์น รับใครรับได้น้อยที่สุดโดนทำโทษ โดยที่เอาหนังยาง ดีด แต่เรามีแว่นให้
มีแว่นเหรอ
มีแว่น
เว้นจากไหนพี่
ครับเจริญ
โอเคแจกแว่นเลยดีกว่าไหมแจกแว่นเลยแจกแว่นเลย
เจ๋งวะ
รอบที่หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวขอคนเนยก่อนขอคนเนยก่อน เราไม่เน้นอร่อยอยู่แล้วเนาะช่างๆเนาะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
เนยต้องกลางเนยต้องกลางเลย
One eternity later.
เอาเอาไฟไหมเดี๋ยว
น้ำมันดีกว่าได้ระเบิด
เอาไฟก่อน
เฮ้ยพี่ต้องใส่ระเบิด เฮ้ยมาแล้วใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
เนย
พี่
ขนหน่อยขนหน่อยนะขนหน่อย
ปิดเลยปิดเลยแต่
เราจะมีเรื่องล่าเวลาเราทำอะไรเวลาเราทำ
ลุงเขาโคตรลงด้วย
ถ้าเรา ไม่มีที่เก็บเราแปะไว้ที่ตัวเราไว้เราค่อยไปอาบน้ำที่หลังได้
โอ้นานละ แล้วคลิปก็ได้กินเวลาไปยี่สิบนาที
เอาตรงไฟ
ไม่มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ให้มันให้ไฟเยอะๆก่อน
เอาไปเยอะมันก็จะไม่ออกมานี่มาแล้ว
เฮ้ยยังไม่ยังยังมันยังเลยปิดก่อนโอ๊ย เฮ้ยมันร้อนดีกว่า
ใช่ มันก็ร้อนดิหอมว่ะหอมว่ะเปิดเลยพี่
เอายังหนึ่งสองเอ้ย ไปไป ไปไป
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเกี่ยวเฮ้ยข้างล่างไม่เกี่ยว
มา มาดิ เอาแก้วกูมา
เฮ้ย
เอาไม่เกี่ยวเฮ้ย
เฮ้ยข้างล่างไม่เกี่ยวดิ
ไอ้เควินไอ้สัตว์
ไม่เกี่ยวไอ้เควิน
ข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนข้างล่างโดน
แพ้แล้วนะแพ้เลย
โอ้โหโอ้โหไม่หมดอ่ะที่หลักฐานอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
เฮ้ย นี่ใคร เกมนี้มาไงวะ
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้ เฮ้ยไอ้แก้มอย่ากระแทกวะ กระแทกทำไมวะ
เฮ้ยเก็บข้างล่างไม่ได้ดิเก็บ
เก็บข้างล่างไม่ได้เฮ้ย
เก็บไม่ได้เว้ย
วางวางวางฐานเลยวางฐานเลย
ทีกี่นาที
ฮะเดี๋ยวรอมันนิ่งๆแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวมันมันหมดอ่ะมันหมด
แล้วมันนิ่ง
นี่เก็บฐานให้ผมไม่ได้เก็บฝาเลย
โอ้ย เป็นน่าจะไหม้แล้วว่ะ
เควิ
เฮ้ยเรากับพวกว่าเรารู้แล้วล่ะใครได้น้อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเนี่ยกูว่าเรารู้แล้วใครได้น้อยจบเกมเกมแรกจบเลย
มีมีมีคนโกงไหมเนี่ยเกมเนี้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ผมเห็นเขาตา
ฝาปิดฝาปิดไหม
โอ้เจ็บนี่ว่า
อร่อยป่าวะพี่
กินได้
โอ้ยหิวด้วย
ไม่ร้อนไม่รู้สึกร้อนรู้สึกอะไรเขาเลยเหรอ
สงสารเท่าเฮ้ย
ฮะ
อร่อย
ใช้ได้ปะ
นี่จระเข้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ย
รอบที่สองรอบที่สอง
เฮ้ยเดี๋ยวรอบแรกใคร
รอบแรกรู้ยังอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใครชนะรู้ยังใครแพ้รู้ยัง
ก็เนี่ยก็ลองดูเลย
นี่ถ่ายเลยถ่ายแก้วเลยให้ให้ชูแก้วเนี่ย
รู้แล้ว
ชูชูเออดูนั่นแหละ
โอ้ยเฮีย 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 โอ้ยเฮีย
ดีแล้วมือไวแพ้กี่คนนะต่อเกมอ่ะ
สองเกมสองคน
โอเค
สองมีน้อยกว่ามึงอีก
ไอ้สัตว์เควินเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้กิวได้
ไอ้เหี้ยเควินปัดแก้ว
เมื่อกี้มันเก็บกันเยอะเลยตรงตรงนี้เก็บกันเยอะ
โอ้ตรงนั้นก็เก็บกันเยอะ
เทใหม่เทเทใหม่แล้วเริ่มเริ่มนับเกมสองไหม
เออ
เอออ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นไร
ซ้อมซ้อมรอบซ้อม
อ๋ออันนี้เรา
ซ้อมซ้อม
ไม่น่าเริ่มเกมสอง
ใช่ทิ้งเลยทิ้งเลยนะ
ดีเลย
มันจะตามจริงอ่ะรถกู้ภัยที่เขาผ่านไปมึงน่าเรียกไว้ โอ้โหเฮียน้ำมันน้ำมันน่ะกระเด็นกระจายหมดเลยอ่ะเฮ้ยนี่เล่นอะไรอ่ะเอาเขาใส่จริงเนี่ยไม่ให้รอบกองไฟหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ยไม่เชื่อถูกไหมมากเลย
เชื่อแล้ว
แรงไหม
มึงเบาเมื่อกี้
แรงหน่อย ไป อ่ะ
ไม่ได้ต่างเลยกูไม่ได้หมุนเลยเมื่อกี้
เอ็มเท
ฝาอยู่ไหน
ยังไม่ยังไม่แตกพี่ครับ
ผมบริสุทธิ์ใจ
เฮ้ยมันจ้องเราเว้ย
อะไรเดี๋ยวไปจ้องจะไปคนอื่นเล่นเกมเรา ไม่คิดเหม็น
จะได้
เหม็นจริง
One week later.
เยอะเลย
ใส่น้ำมันไปยังพี่
ไปแล้ว คือมันนั่นเหรอวะ
ต้องเร่งไฟ
เร่งไฟ
บอกแล้วไฟมันไม่แรง
มาแล้ว
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ปิดก่อนเดี๋ยวรอผมปักกัน เช็คดู
เดี๋ยวมันลอย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หยิบหยิบนี่ออกให้นะ พอนะเดี๋ยวพวกพี่หยิบปุ๊บพี่จะออกในนี้นะ ใช่ไหม ออก
ยัง
ยัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วิ่งเหี้ย
มึงมากูรู้พี่
Headshot.
อุ้ยคิดว่าหัวไอ้สัตว์นะ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย เอาได้เว้ยดูดิ
ได้หัวโอ๊ย
ยังไม่ก็ได้
โอ๊ยหรอ
ไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
นี่
ลูกลูกกูจะรู้ไหมว่ากว่าจะเล่นแต่ละคลิปเนี่ย
ไม่โดนแล้วคนนึงอ่ะ
โอ้ยเอ้าข้ามหัวไปได้ไง
เฮ้ยน้ำมันเริ่มน้อยว่ะ น้ำมันเริ่มน้อยว่ะ
มันเริ่มร้อน
นับถอยหลังนับถอยหลังนับถอยหลังครับยี่สิบวิ
หมายนับนับเลยสิบวิ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ชิบหายแล้วกูไม่โดนแล้วแหละว่า
กูรอด
ปิดไฟได้ครับ
ดีเลยเกมสามเลยนี่เทเลยเอ็ม
ผมได้ทางนี้
เดี๋ยวช่วยช่วยนี่วัดกันวัดกันที่เกมสามนะไอ้เป็นมึงได้กี่เม็ด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
อย่างนี้โกงไหมเนี่ยโกงไหมเนี่ย
เฉยไม่ได้เนี่ยไม่ได้เจตนาเลยเนี่ยมันเด้งเองเนี่ย
เดี๋ยวพอปะ
ตีไปเยอะนะ
สองเม็ด
เรียบร้อย
น้องสามเม็ดเดียวน้องสามเม็ดเดียว
มาใส่ได้ใส่เลย
อุ้ยเหี้ยเจ็บเลย
เพื่อนดีดีดี
เรามีธุรกิจร่วมกันอยู่แล้ว
โอเคป่ะเรารอดอยู่แล้ว
โอเคพี่
อันนี้ตัดสินแล้วนะเนี่ยตัดสินแล้วนะ
นี่นี่กลมกลมนี่กลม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 
เก็บ
ลงเลยปะเนี่ยเร็วเร็วเร็วไม่ก่อนไม่ก่อน
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ละลายแป๊บนึงหน่อยหน่อยตรงน้ำมันเลย อุ้ยเหี้ยโคตรแสบอ่ะ
โป้ง
ไม่หล่นเลย พอครัวพอครัว ก็นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปแตน
เกี่ยวหรอ เกี่ยวอะไรก็เปลี่ยนวะ
จบเลยนะเมื่อกี้
ไม่เจ็บได้ยังไง
One minute, thirty-seven seconds later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มมาวะเริ่มมาวะ
เอาย่างเอาย่าง
สาม
มันเราไม่
สองหนึ่ง โอ้ยแนวแน่
เราต้องอุ้ยโปโป โป โป เรามีสมาธิอ่ะอุ้ยเข้าไปดึงเขาอุ้ยร้อนร้อน
อุ้ยเยี่ยมมามาดิมาดิมาดิ
มาดิ
นี่ไงนี่ไงโอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้ยเยี่ยไปไกล
นี่ไง
อุ้ยที่น้ำมัน
นี่ นี่ไง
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 นี่ไง นี่ไงล่ะไงล่ะ
นี่ไง
ไงล่ะ
โอ้ยเยี่ยไม่ได้เลย มันไหลแล้ว
นี่ไง
โทษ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 ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
บ่าแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย นี่ไง
เตี้ย
กูเลยอะเรื่องนี้
นี่ไง นี่ไง
นี่โดนปาด
นี่ไง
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 นี่ไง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 โอ้ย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 
โอ้ยนี่ไงปาดปาดปาด
โอ้ยยิงตรงเลย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ย โอ้ยร้อนหน่อย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห เฮ้ยนี่ไงอ้าวแย่งกูเดี๋ยวเจอกูแน่ เดี๋ยวเผื่อแล้วกัน
เฮ้ยเกมเกมสุดท้ายแล้วนะเฮ้ย
ผมรอดแล้วผมมีอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยดวงกูดีที่ผายโอ้โห
ไอ้ฟิวเริ่มเล่นกูแล้วว่ะไอ้ฟิวเริ่มเล่นกูว่ะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาได้
มึงไม่เท่าไหร่มึงจะชนแก๊สแล้วกัน ไอ้เหี้ย โศกนาฏกรรมแล้วนะเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนับเลยนับเลย
นับเลย ไอ้กูดิฟิว
โอ้ย เฮ้ยโดนกูดีชิบหาย
เก้า
อ้าวหมด
แปด เจ็ด
เฮ้ยโอ้โหได้ได้เลยได้เลย
อุ้ย
สี่
นี่
สาม
โอ้ปากอ่ะ
สอง หนึ่งหมดเวลา
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
งานเนี้ยบอกเลยไม่โดนแน่ เอานับนับเม็ดนี่นับเม็ดที่แบบไม่แตกด้วยไหม
นี่นี่นี่ไม่ได้ เราดูปริมาณก่อนแล้วใครสูสีค่อยไปเอานับนับเม็ดกัน
โอเคคุณดู
นี่นี่นี่รอดแล้วนี่นี่รอดแล้วนี่นี่
รอดไหมรอดปะ
เออรอด
นี่รอดนี่รอดนี่
นี่ก็รอด
อันนี้รอดไหม
นี่นี่นี่สามสามคนคนนี้รับนี่สามสี่คนนี้
อันนี้รอดไหม
เลย
อันนี้รอดไหม
รอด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 
รอดรอดรอด
เออเควินเควิน
อ่าอ่า
นี่นะรอดนะอันอันนี้ต้องนับนะนี่ต้องนับนะ
รอดนะ
รอดรอด
โอ้โหเชื่อ
โดนแน่
เออพี่เอ็มโดนโดนโดนสองคน
สองคนอ่ะ
ว้าเมื่อกี้พี่มันมีเยอะ
เฮ้ยพี่จะแกล้งพี่
เออ
เมื่อกี้วิ่งไหนอะเมื่อกี้ยังบอกผมผลักอยู่เลยผมไม่ได้ผลัก
คุณผลักผม
ผมไม่ได้ผลัก
แล้วคุณผลักจูเนียร์จูเนียร์ทำผมคุณผิดอ่าโอเคจบ
ฟังก่อนนี่ผมอยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่ตรงนี้ผมจะผลักยังไงผมไม่ได้ผลัก
อุ้ย อุ้ย
ตอนนี้เหลือนับอยู่แค่สี่คนเอ็ม เฟรมแต้มแล้วก็ฟิว
อ่า
หยิบขึ้นมาทีละเม็ดเลย
อ่านับลงไปเลย
เดี๋ยวเรานับทีละคน
ไอ้สี่สี่คนเข้าไปตรงกลางเลย
อ่า
เข้ามาทีเขาบอกเข้ามาเข้ามา
ดีนะยังกินไม่หมด
นับนับเลยนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้โกงจ้าพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่ยืนถือแก้วเฉย
ย้อนพูดได้
เข้ามาที่เขาบอกเข้ามาเข้ามา
ไม่ยอมนะเงี้ย
หนึ่ง ผมไม่ยอมสาม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาใส่แก้วปะเนี่ย
นี่ผมไม่ยอมอันเนี้ย
ใครใส่ให้
ไม่รู้ผมไม่เห็นแต่มันไม่ใช่
เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่
ขอย้อนดู
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เดี๋ยว ฟิวนับเลย
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
มึงก็กูไม่ได้เลย
นับเลย
อ่ะนับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
เขาไม่ให้บี้นะ
ห้าหก เจ็ด แปดเก้า
อันนี้นับ
ไม่นับไม่นับไม่นับเก้า แต้มมา
ตลอดนะเนี่ย
กูได้คนโดนแล้วว่ะเป็นเรื่องเอาแบบแฟนคลับไอ้ฟิวไอ้ไปบอกหูพี่ไม่เล่นแรงนี้จังเลยเออรอบนี้
สอง สาม มึงอยู่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง
ผมเอาผมเอาคนโดนสองคนแล้ว
หนึ่ง
สอง สาม
ผมว่าพี่เฟรมเกินวะ
คุณนับให้มา
สี่
พี่พี่พี่
ห้าหกเจ็ด
โดน เก้าด้วยเมื่อกี้
ก็มึงนำลวก
เฮ้ยพี่โกง
ไม่มีโกงสรุปแล้วใครโดนสรุปใครโดน
สรุปเมทีเอ็มกับกาฟิล
สรุปใครโดนพี่ตั้ม
ฟิลกับเฟรม
แม่งทุก
เอาเลยเอาเลย
เขาไม่รับเขาให้ไก่
อ๋อใส่เลย
ไอ้ไอ้ฟิลเจ็บได้ไหมน่ะ
ได้ โอ้ยตลก
มันลื่นไง
เออ บ้ากูให้มึงเลือก
ไอ้เหี้ยทำเองด้วยนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
กูให้มึงเลือกใครดิระหว่างกูกับกูอ่ะ
เอากูดีกว่า เอาตอนไหนให้จังหวะมึงดิ
เฮ้ย
ถ่าย
แนบหลังไว้เออ
พี่ถ่ายตอน
นับแบบ หนึ่งหนึ่งสองสามอืมเออเออ
ไอ้เหี้ยทำเองโดนเอง
นับหนึ่งสองสามแล้วเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องนับใช่ไหม หนึ่งสองสาม
ใช่
มามา
เอาไวมากเลยแนว
แล้วไปทำอะไรมา
ก็โดนเมื่อกี้
ให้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 ถ้าถ้าเล่นถ้าดึงสั้นอย่างนี้ผมไม่น่าเล่นเลย
พี่มันดึงเองพี่มันดึงเองพี่มันดึงเอง
ไม่ใช่มันดึงมันดึงสั้นอย่างนี้มันไม่น่าเล่นหรอก
เออพี่ดึงเลยนะพี่ดึงก็
ผมมันต้องดึงเลยมันต้องดึงเลย
ดึงเอออย่างนี้
เมื่อกี้เนี่ยปล่อยป่ะ
เนี่ยดึงไปดึงไปดึงไปดึงสั้นดึงดีดิเออ
ไม่
ไอ้เกมดีดีดิจะ
เอาเลยเชื่อจะได้จบจบเพื่อน
จบจบ
คลิปหลาย
เขาไปทำอะไรมา
อยากตายวะ
โอ้โหคนใครไม่กล้าทำแล้วอยากตายขนาดนี้เพื่อน
จัดร้อนจัด
มึงทำแล้วมึงทำเลยมึงทำเลย
ทำเลยขึ้นมาไอ้สัตว์สามสี่ที
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ตรงนี้ว่ะพี่มันดึงเอง
ไปดึง
โอ้โหมึงทำเลย
เลือกที่เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เอาทีเดียวเลยทีเดียวเลย
โบ๊ะ
ต้องโบ๊ะว่ะโบ๊ะว่ะ
ยืนไม่เคยโดนที่ได้เนี่ยทำก็
อุ้ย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 แดงจังวะ
ให้สัญญาณก่อนนับหนึ่งถึง
ทีเดียวคือจบ
ใจหายหลังใจหายเลย
มันมี
ดึงลงตา
ไอ้มีเพื่อนดึงให้สุดแรงเลย
ไม่เห็นหน้าเลยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ให้สัญญาณทำไม
มึงก็นับดิไม่งั้นไม่เหี้ยมึงหวยไม่รู้เรื่องอะไรเหี้ย
เอาเอาเฟล
ไม่เคยโดนที่ท่า
เอายางที่ไหน
พี่ให้เลือกระหว่างพี่กับพี่ใครแยกใครผิด
เอาพี่อะไร
เออแค่นั้นแหละ
เข้าใจเรื่อง
ฝากถึงแฟนคลับเลย
นับเลยนะนับเลยนะ
โอ้ยเบาไปโอ้ยตาย
เออปวดตายเออมาท้ายน้องปะล่ะไม่เป็นไรหนึ่งสอง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
โอ้โหแน่นนะเสียงแน่นอยู่นะ
แน่นเส้นเร็วน่ะ
อันนี้ไปนอนทับไงเวลาเรานอนทับ
ทับอะไรมาเนี่ย
โดนกี่ทีเนี่ย
ไม่รู้นับไม่ได้เลย
มีน้อยช่วยมึงไม่ได้เพื่อน
เอาเฟรมเฟรมปิดคลิปนะเฟรมปิดคลิป
เฟรมปิดคลิปดิ
เฟรมกับอันนี้ปิดคลิป
เออ
โอ้โห
โดนทีเดียวขึ้นสองแนวสองแนว
คนตัวลายดิ
ครับก็จบแล้วครับ
พูดชัด
จบแล้วนะครับกับเกม
ยืนนะมือมือ
ป๊อปคอร์นจ๋าหนีข้าทำไม ก็
อยากให้พวกเราทำอะไร
อยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับ แล้วก็มีเสื้อนี่
มึงชี้อะไรมึงชี้อะไร
มีเสื้อ
มึงชี้อะไรไหนเสื้อมึงไหน
เอาไปขึ้น
ยี่นี่ยิ่งโตยิ่งเพี้ยนนะเสื้อเหี้ยอะไร
ไม่เยอะกว่าแล้วเปล่ากิน
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาเองไปเลยพี่ไม่เคยวะ
เอาเสื้อแล้วมีอะไรอีก
เสื้อแล้วมีกางเกงครับ
มีเกงแล้วมีอะไรอีก
ถุงเท้า สติ๊กเกอร์ลายครับ
ที่ไหนขายที่ไหน
ที่ลายจับมาร์เก็ต
เออ
ใช่ถูกเก่ง
สติ๊กเกอร์ขายที่ไหน
Shopee
เมื่อก่อนตอนนั้น
อ่ะแล้วพบกันใหม่ครับกับพวกเราจานเล่นบอล
ไปกันฟิวไปเลย ดูกล้องเลย
ไม่แฟนคลับไม่ด่าหรอก
ไม่ด่าฟิวไม่ด่าใคร
ด่าพวกเราเลย
กูดิ้นเลยนะถ้ามึงแบบว่า
เฮ้ยแต่มัน
เจ็บปะ เจ็บปะ แสบ
โอ้ยแดงเลยเฮ้ย
โดนแม่งทุกคลิป
เฮ้ยขาวนี่อยากจะไม่เกี่ยวหรอก ตัวมึงผสมได้ควาย